หลานสาวครบ5ขวบแม่ย่ากับคุณสามีดิฉันก็เล่นใหญ่จัดเต็มเหมือนเดิมการเช่าสถานที่เพื่อให้น้องเมโดและเพื่อนๆได้มาเล่นสนุกกันอย่างเต็มที่เลยสถานที่ในการจัดปาร์ตี้เราจะเช่าเขาประมาณ2ชั่วโมงค่ะเด็กๆจะได้เล่นประมาณ1ชั่วโมงหลังจากเด็กๆเล่นครบ1ชั่วโมงแล้วเราก็จะพาเด็กๆมาห้องนี้กันเพื่อมาพักทานอาหารเที่ยงพวกเรามาถึงสถานที่ประมาณ10โมงเช้าเรามีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงในการจัดเตรียมห้องก่อนที่เด็กๆและผู้ปกครองจะมาถึง
จัด สถาน
Well, I don't listen to that when I can help, I know what I'm doing. What do you want doing?
That is so funny.
Sort of thing that I'm saying, like, tell me what to do and I'll do it. That's the sort of thing I can do. He's helping out with that as well.
I'm just trying to find a...
Oh, I've end off the bloody what's it now?
นี่ห้องเราก็จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็คือขนมที่จะให้เด็กๆห่อกลับบ้านเด็กๆจะมีทั้งหมด13คนในชุดเสื้อคลุมสีส้มเด็กๆที่มาก็จะเป็นเพื่อนในห้องเรียนของน้องและทางเราก็จะเป็นคนที่ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมด
Come on. Careful.
ตอนนี้เด็กๆก็เล่นเครื่องเล่นอยู่นะคะ ผู้ใหญ่อย่างเราๆก็มานั่งพักเข่าพักขากันค่ะยืนก็ไม่ไหวแล้ว
ต้อง
เด็กๆจะมีเวลาเล่นที่เครื่องเล่นประมาณ1ชั่วโมงก็จะมานั่งกินกาแฟคุยสัพเพเหระรอเด็กๆเล่นจนหมดเวลานะคะ
เรา
ผ่านไปครึ่งชั่วโมงนางเล่นเยอะเริ่มเหนื่อยก็เลยหนีขึ้นมากินน้ำก่อนเบรกจะได้มีแรงเล่น
พัก
No, that's where does have me on the back.
ต่อ
ฮะ
Oh, does have me on the back.
What you say?
Oh, it does have me on the back.
Speak nicely.
Oh, yeah, have me on the back.
I take a pic. VIP Meadow. Can I? Can I do that? You got party VIP. Okay? Yeah.
ระหว่างเด็กๆยังเล่นอยู่นะทางสถานที่เขาก็เอาพิซซ่าขึ้นมาให้เราเจสันก็กำลังตรวจเช็คว่าพิซซ่าที่เราได้มาได้หน้าที่เราสั่งไปไหมแล้วก็จำนวนครบถ้วนสมบูรณ์ไหม
เขา เจ จับ
เด็กๆเล่นครบ1ชั่วโมงแล้วค่ะผู้ปกครองทุกคนก็จะช่วยกันพาเด็กๆขึ้นมาด้านบนเพื่อที่จะมากินอาหารร่วมกัน
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Meadow. Happy birthday to you. Woo! Woo! That one will go out on its own. You're not blowing that one out. <laughs> All right. You want some cake? Oh. All right. Oh.
I just saw you.
เด็กๆกินพิซซ่ากับไอศกรีมจนอิ่มค่ะ จนไม่มีท้องที่จะกินเค้กแล้ว เราก็จะห่อเค้กใส่ถุง แล้วก็จะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้เด็กๆเอากลับบ้านนะคะ เพื่อขอบคุณที่พ่อแม่ผู้ปกครองพาน้องๆมาเล่นสนุกด้วยกันค่ะ